สวัสดีครับพี่น้องช่องวิถีชีวิตแบบบ้านนอกคอกนาครับ <coughs> สิมามื้อนี้ก็สิมาสรุปให้ฟังว่าครับว่า ปลูกบักอื้อ ไร่หนึ่ง สิได้เอ่อ จักโลจักตันครับ ลงทุนกี่บาท ก็ บักอื้อทั้งหมดผมปลูก ของกาเบี้ยเนาะครับมันเกิดแหน่บ่เกิดแหน่ทั้งหมดผมได้ประมาณ ประมาณหนึ่งไร่ บักอื้อหนึ่งไร่ครับ เก็บเบิดแล้วครับนะครับรอบสุดท้ายครับรอบตกหล่น นี่รอบสุดท้ายมัน มันมันมันพุ่นก็เก็บก่อนแล้วเนาะ มันม้วนมันนี่เราบ่แก่ครับเก็บสุดท้ายรอบสุดท้าย ก็ได้บักหมด บักอื้อทั้งหมดหนึ่งไร่ลงทุนประมาณหกพันครับ หกพันนี่เป็นค่าในก็ ค่าในหาประมาณหาหกร้อยครับ ห้าร้อยค่าในมันค่าเมล็ดห้าร้อย ผมหมดปุ๋ยอยู่สามกระสอบเอ เออสามกระสอบ สามกระสอบปกติไปซะ ทั้งปุ๋ยทั้งในก็เป็นเงินสี่พันบาท สามกระสอบ เบิดเงินสี่พันบาทแล้วก็ ค่าขี้ไก่เบิดประมาณสองพันครับ ลงทุนไปประมาณ หกพันบาทครับหกพัน ต้นทุนหกพัน บาทนี้ผมไปขายผมได้ประมาณสี่ตัน สี่ตันนิดๆผมได้โล สิบสองบาทครับ ก็เป็นเงินอยู่ประมาณ สี่หมื่นสี่หมื่นกว่าบาทครับมื้อไร่ไร่หนึ่งครับ ก็ถือว่าดีอยู่ครับราคาดีราคาดีปีนี้ราคาดีแต่ก็ ผลผลิตก็พอได้ครับ อยู่ตามเกณฑ์เพิ่นอยู่เพิ่นว่าไร่หนึ่งก็ได้ประมาณสี่ตันเนาะ มื้อ ม้วนนี่ก็ หน่วยละ ประมาณสี่โลครับหน่วยหนึ่ง รวมๆแล้วก็ ประมาณผมได้ประมาณอยู่สี่ตันกับนี่แหละ สี่ตันหนึ่งสี่ตันหนึ่งร้อยโลนี่ครับประมาณ สรุปก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีอยู่ครับหลังฤดูการเก็บเกี่ยว กับการทดลองปลูกบักอื้อปีแรก ก็ถือว่าได้ผลผลิตที่ ที่น่าพอใจ น่าพอใจมากๆเลยล่ะครับ <laughs> เป็นอีกอาชีพหนึ่งเป็นทางเลือกที่ดีในการเฮ็ด เป็น เป็นทางเลือกที่ดี ในการเฮ็ดเกษตร หลังฤดูเก็บเกี่ยวครับ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นพืชที่ค่อนข้างสิต้องการเอาความเอ่อ ต้องการความเอาใจใส่ดูแลแหน่ มาค่อนค่อนข้าง หลายเลยล่ะครับต้องเอาเอาความใจใส่ดูแลต้องหลายหลายเลยล่ะ บักอื้อพันธุ์ทองอำไพ ม่วนนี่ก็สิไปส่ง เอาไปให้แม่ค้าเพิ่นมื้ออื่นครับ ทองอำไพสี่สองหก แต่เขาท่าอยู่ครับ บางคน เขาท่าอยู่ครับพ่อ พ่อปลูก จักสิเป็นจั่งใดล่ะปีหน้าผมก็ผมจะปลูกอีกอยู่ ปีหน้าผมสิลงหมดเลยครับ ที่ผมมีประมาณดินตรงนี้ผมมีอยู่ประมาณสองไร่กว่าๆดิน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 ตรงนี้ สองไร่กว่าๆครับ ว่าจะปลูกหมดเลย ว่าจะกาหมูหมดจักสองกระป๋อง มัน เป็นทางเลือกที่ดีนะครับให้ ถ้า ถ้าผู้ใดคิดอยากปลูกคิดอยากหยังนี่ก็ก็ก็น่าสนใจอยู่ครับ พ่อค้าบ่อึดครับผู้ซื้อครับพ่อค้าซื้อหลาย คนซื้อหลายโลห้าหกบาทก็พอขายแล้วครับผมว่าน้ำหนักมันดี เฉลี่ยแล้วถึกหน่วยละยี่สิบบาท เด้เด้คันโลห้าหกบาทคันคันมันแพงขึ้นมาก็โอเคมันลงทุนบ่หลายครับ การดูแลรักษาการเอ่อพวกยาฉีดมะลงแมลงอิหยังนี่มันก็บ่เปลืองคือพืชแนวอื่นครับมันมันมันบ่ค่อย ปัญหาทาง โรคทางแมลงเพิ่นบ่ค่อยหนักคือผักพืชผักชนิดอื่นครับ บักอือนี่ ปัญหาปัญหาบ่บ่ค่อยหลาย ก็มีอยู่แต่มันบ่ค่อยหลายครับปัญหาพวกบักอือ เนี่ยพื้นที่ มันมันเก็บก่อนเครือเน่าเครือตายหมดล่ะ บทสรุปสุดท้ายก็ ขายได้เงินอยู่สี่หมื่น สี่หมื่น สองสามพันบาทนี่แหละครับรวมๆแล้ว เพราะว่ามันมีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เนาะ มันมันสี่สี่สี่กิโลขึ้นเพิ่นก็ซื้ออีกราคาหนึ่ง มันเอ่อไต่ลงมาสามโลสองโลเพิ่นก็ซื้ออีกราคาหนึ่งครับมันมักซื้อสิบบาทตอนผมได้ขายตอน ตอนแรกผมผมทันอ่าราคาแต่ก่อนหมู่ครับ ก็เลย ก็เลยถือว่าโอเคเลยล่ะครับโอเคมากๆเลย แล้วจากนี้ก็สิ ไถ ไถเครื่องมันถิ่ม มักเป็นปุ๋ยครับบัดมักเป็นปุ๋ยไว้รอหว่านข้าว ตรงนี้ผมก็ปลูกไม้อยู่ครับนี่ตรงนี้เป็นบึงการสองหนึ่ง กำลังเกิด แล้วเสียคลิปให้เบิ่งครับกำลังเกิดออกมาน้อย บึงการสองหนึ่ง ก็คลิปนี้ผมก็มาแค่สรุปให้ฟังซื่อครับว่าเพื่อเป็นทางเลือกของเกษตรกรว่า น่าสนใจบ่เฮามีพื้นที่ซ้ำนี่เครื่องไร่หรือไร่หนึ่งเฮาสิปลูกหยัง ให้การสำหรับในการตอบแทนที่ดีแล้วก็ลงทุนหน่อยผมแนะนำก็เป็นคือบักอือนี่แหละครับ ผมขอแนะนำเป็นบักอือครับแนวอื่นผมบ่อยากแนะนำดอกกะหล่ำกะเลิมกะเฮ็ดก็มีราคาอยู่ครับมันถือช่วงก็ขายดีอยู่แต่ว่า ไอ้นั่นน่ะการดูแลยากกว่านี้อีกครับหนอน หนอนหลาย บทสรุปลงทุนไป หกพัน ก็ได้กลับขึ้นมาอยู่สี่หมื่นกว่าบาทก็ถือว่ามีกำไรอยู่ครับสองสามหมื่น ถือว่ามีกำไร คลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ก็แค่มาแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรให้ฟังซื่อว่า เออนาสวนบ่อผืนตรงนี้ครับ ผมก็เฮ็ดปีแรกผมก็เลยลงทุนลองทดลองมึงแค่ปองหนึ่งครับ กราบสวัสดีครับ